สวัสดีครับ วันนี้ สี่สองห้า degree มารีวิว Romoss Encase เคสแบตสำรองสำหรับ iPhone ที่น่าใช้เป็นอย่างยิ่ง เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการพก powerbank และสายชาร์จ แต่พกแค่เคสตัวเดียวที่มาพร้อมกับแบตสำรองในตัว สวมและพร้อมชาร์จได้ทุกเมื่อครับ ตัวเคสเป็นแบรนด์ Romoss ที่มีชื่อเสียงเรื่องการทำแบตสำรองคุณภาพดี และ สี่สองห้า degree ก็ได้ลองแบตสำรองของ Romoss มาหลายรุ่น ต้องบอกเลยว่าตัวแบตคุณภาพดีและปัญหาน้อยจริงๆครับตัวเคสจะมีแบตสำรองในตัว สองพัน มิลลิแอมป์สำหรับรุ่น iPhone หก และ หก เอส และ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์สำหรับรุ่น iPhone 6 plus และ หก เอส Plus ซึ่งจะชาร์จ iPhone ของเราได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งหากเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วย ก็อาจจะได้น้อยกว่านี้ครับ ปริมาณแบตอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเพียงพอให้เราใช้โทรศัพท์ได้ทั้งวันครับ คราวนี้จะเล่น Facebook เล่น ไลน์ กันทั้งวันก็สบายมาก ไม่ต้องพกสายชาร์จพกแบตสำรองแยก มีเคสอย่างเดียวก็เหลือเฟือครับ เล่นไปชาร์จไปได้เลยไม่เกะกะ การชาร์จไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ให้กดค้างที่ปุ่มด้านหลังก็จะเริ่มชาร์จทันที และกดค้างอีกครั้งเพื่อให้หยุดชาร์จครับ และการกดหนึ่งครั้งที่ด้านหลังก็สามารถเช็คสถานะไฟแบตคงเหลือได้ครับ เวลาจะชาร์จไฟเข้าแบตสามารถเสียบจากตัวเคสได้เลย โดยจะเริ่มชาร์จที่ตัว iPhone ก่อน แล้วจึงชาร์จตัวแบตสำรองครับ จึงไม่ต้องถอด iPhone ออกมาเพื่อชาร์จไฟตัวโทรศัพท์และแบตสำรองแยกกันครับ นอกจากนี้ตัวเคสยังดีไซน์ออกมาเป็นลักษณะกันกระแทก หุ้มขอบด้านข้างได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งจากการทดสอบของเรา ต้องบอกว่ากันกระแทกได้ดีระดับหนึ่งเลยครับ จัดว่าไว้ใจได้เลยทีเดียว วัสดุของตัวเคสขอบด้านข้างจะเป็นยาง ที พี ยู ยืดหยุ่นช่วยรับแรงกระแทก และด้านหลังเป็น พี ซี พลาสติกแข็งเนื้อด้าน ขอบด้านข้างจะหนา ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เซนติเมตร และตัวเคสหนา หนึ่งจุดสามเจ็ด เซนติเมตร จัดว่าเป็นขนาดที่ยังถือได้พอดีมือ ไม่หนาเทอะทะเกินไป ยังใช้งานได้อย่างสะดวก โดยเฉพาะขอบด้านข้างที่จัดว่าบาง ทำให้ถือและไม่รู้สึกถึงความหนาด้านข้างที่เพิ่มขึ้น ในตัวเคสจะมีเหล็กอยู่ในตัว สำหรับใช้คู่กับที่ติดรถที่เป็นแม่เหล็กได้อีกด้วยครับ วิธีการใส่ Romoss Encase ให้สวมเข้าจากด้านล่างก่อนที่รูชาร์จ ตามด้วยขอบด้านข้างและด้านบน ส่วนการถอดให้เอามือกดจากรูกล้อง เพื่อถอดตัวโทรศัพท์จากด้านบนก่อน และค่อยถอดด้านอื่นๆตามมาครับ ดังนั้นใครที่ไม่ชอบการพก power bank พกสายชาร์จให้เกะกะ อยากพกแค่ iPhone อย่างเดียวทั้งวัน ไม่ต้องมานั่งเสียบชาร์จให้วุ่นวาย Romoss Encase ตอบโจทย์ต่อชีวิตให้ iPhone ไปอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านแต่ละวันกันสบายๆครับ ใครสนใจสั่งซื้อเชิญได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้าดีกรี ดอท คอม ครับ